ดูสุภโชคด้วยดูสุภโชคนี่ หนาวหนาวครับโอ้โหทุกคนนี่วรชิตนี่ฮะ กอดอกเลยครับลมแรงด้วยนะครับทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีกันบ้างครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมโค้ชบอลโค้ชบิ๊กแชมป์ครับ10 ปากว่าแล้วก็ไม่เท่าตาเห็นครับมาชมการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยครับครั้งแรกที่ประเทศ UAE ครับ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แบบสุดๆเลยครับครั้งนี้ไทยเราซ้อมกันที่เซเว่นสเตเดียมครับ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เห็นภาพของชนาธิปนะครับเจ้าหน้าที่ทีม เหลือเชื่อสุดๆตรงที่อากาศครับคุณผู้ชม รายงานบอกว่าอยู่ที่ 22 องศาเท่านั้นนะครับ นักเตะพอไปถึงที่นู่นนี่ต้องยืดต้องวอร์มร่างกายสุดๆดูสุพนัทครับบอกหนาวเลย <laughs> สุพนัทยัง ตกใจเลยครับหนาวอากาศหนาวเฉยเลยครับ ผมเองผมก็เพิ่ง นึกว่าจะไม่หนาวครับนึกว่าจะเป็นอากาศแบบร้อนๆ ช่วงนี้เดือนประมาณมีนานะครับ แต่ดูครับดูสุพนัท ดูสุภโชคด้วยดูสุภโชคนี่ หนาวหนาวครับโอ้โหทุกคนนี่วรชิตนี่ฮะ กอดอกเลยครับลมแรงด้วยนะครับ นั่งดูการฝึกซ้อมลมค่อนข้างแรงด้วย แต่ที่เป็นเครื่องหมายการค้าของที่ UAE เขาคือ ไม่ว่ายังไงก็ตามสนามเขานี่เนียนกริบนะครับนะ แล้วก็บรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยนะ มาโน่ก็ใช้เวลาซ้อมประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เน้นไปที่การจบสกอร์ด้วยนะครับแล้วก็รายงานมีบอกด้วยนะครับว่าการซ้อมครั้งนี้ เริ่มแบ่งทีมกันแล้วนะครับแบ่งทีมเพื่อจะเตรียมแท็กติกแล้วนะครับ ก็แบ่งทีมเพื่อจะ เล่น small size game กันแล้วด้วยนะครับ ดูครับสภาพความพร้อม โดยการฝึกซ้อมนะครับครั้งนี้เนี่ยทางกฤษดากาแมนครับให้สัมภาษณ์บอกว่าการซ้อมวันนี้เน้นไปที่เรื่องการฟื้นฟู หลังร่างกายนะหลังจากที่เดินทางมาไกลที่นี่อากาศค่อนข้างเย็นแต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบ เพราะว่าสภาพร่างกายปรับตัวได้นะครับ22องศากองหลังชุดนี้เนี่ย ถือว่าเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วนะครับ ตัวของกฤษดากาแมนบอกเคยเล่นกันมาแล้วไม่น่าจะมีปัญหา น่าจะสามารถ ปรับจูนกันได้นะครับผมว่าด้วยแท็กติกด้วยต่างๆเนี่ย ผมว่าไทยเรา ปรับจูนได้นะชุดนี้เคยเล่นกันมาอยู่แล้วนะครับทั้ง รุ่นพี่รุ่นน้องเคยเล่นกันมาอยู่แล้วดังนั้นนี่ ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการปรับสภาพนะ แต่ก็อาจจะมีเรื่องของอากาศนิดนึงอากาศค่อนข้างเย็น อย่างที่ผมบอกผมก็ยัง งงเหมือนกันนะไม่คาดคิดนะครับ ช่วงนี้อากาศดีๆนะฮะอากาศดีๆมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ดูการซ้อมกันไปพังๆก่อนก็เท่าที่เห็นนี่น่าสนใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ การแบ่งทีมซ้อมก็อย่างที่บอกว่าตัวนักเตะอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มลง EM ลงอะไรกันแล้ว ก็ชัดเจนนะครับว่า น่าจะได้เห็นทีเด็ดทีขาดนะสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับคุณผู้ชม ดูการซ้อมประตูผมชอบอุปกรณ์มากนี่ฮะนี่สะท้อน <laughs> อุปกรณ์การซ้อมประตูเราก็ไม่ธรรมดานะครับนะพร้อมกระแทกกันไปนะ มา โดยจากข้อมูลที่น่าสนใจนะครับทำให้เราเห็นภาพของทิศทางการอุ่นเครื่องสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้ได้ทันทีนะครับ เพราะจากข้อมูลรายงานที่ออกมานะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยที่ณปัจจุบันอยู่อันดับที่111ของโลกเนี่ย เดินทางถึงประเทศ UAE เนี่ยในวันแรกของเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช1444ตรงกับวันพฤหัสบดีที่23มีนาคม2566พอดีนะครับ ซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมเกมแรกที่ช้างศึกจะลงเตะกับทีมชาติซีเรียเนี่ย ซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่ถึง 87% นับถือศาสนาอิสลามที่ชาวมุสลิมทั่วโลกจะไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มนะครับตั้งแต่เวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าหรือเรียกว่าการถือศีลอดนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซีเรียปัจจุบันก็อยู่อันดับ90ของโลกเนาะก็อาจจะมีผลพอสมควรนะครับอย่างที่ผมได้รายงานกับคุณผู้ชมว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ย เอากันตรงๆก็แอบหวังแอบลุ้นนะเช่นเดียวกับบทสัมภาษณ์เปิดใจ ของสุภชัยใจเด็ดนะ ผมยังไม่ได้รายงานเรื่องการเปิดใจของสุภชัยใจเด็ดนะครับ กองหน้าทีมชาติไทยที่ตอนนี้ยิงประตูในการแข่งขันไทยลีกเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวเนาะ โดยสุภชัยใจเด็ดปัจจุบันอายุ 24 ปีครับคุณผู้ชม แน่นอนเขาคือหนึ่งคนที่เคยมา พังประตูที่ประเทศ UAE นะครับประตูแห่งความทรงจำของเจ้าตัวเนี่ยเกิดขึ้น ในการแข่งขันเอเชียนคัพนะ รอบตัดเชือกนะเจอกับทีมชาติจีน ตอนนั้นนี่สุภชัยใจเด็ดยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลยนะ ยิงประตูขึ้นนำให้ทีมชาติไทยก่อนที่จะเจอจีนยิงแซง2ลูกนะครับแพ้ไป 2-1 ตกรอบไปแต่ครั้งนี้เจ้าตัว กลายเป็น กองหน้าตัวความหวังไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางสุภชัยใจเด็ดเนี่ยออกมา เปิดเผยนะครับว่าเรามีเวลาซ้อมด้วยกัน 2-3 วันในช่วงก่อนเดินทางถึง UAE และก็พยายามสื่อสารกันรวมถึงโค้ชก็ได้พูดคุยกับนักเตะหลายคนไว้แล้วผมพยายามเรียนรู้พยายามคุยเรื่องเทคนิคให้ได้มากที่สุด ส่วนตัวของผมมีความมั่นใจในระดับหนึ่งแน่นอนว่าเราต้องพูดถึงทีมชาติไทยกันก่อนต้องสื่อสารกันให้มากและก็มีวิธีแนวทางการทำงานของโค้ชให้ชัดเจนมากที่สุดเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับใช้ชาติและยินดีที่จะเล่นร่วมกับทุกคนส่วนเป้าหมายแน่นอนเราต้องการผลการแข่งขันที่ดีเราต้องพยายามเตรียมตัวไปให้เต็มที่ผมเชื่อว่ารุ่นพี่ในทีมและนักเตะใหม่ที่เข้ามาเสริมจะทำผลงานได้ดีที่สุดเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ครั้งนี้ไม่มีทั้งธีรศิลป์และก็อดิศักดิ์ไกรสอนอยู่แต่เรารู้ว่าทั้งหมดเองเนี่ยก็พร้อมที่จะรับใช้ชาติแต่ก่อนหน้านี้เจ้าตัว รุ่นพี่รุ่นใหญ่เนี่ย ก็รับใช้ชาติมาอย่างยาวนานนะครับนะผมเชื่อว่าโค้ชและทีมงานอยากให้นักเตะพร้อมที่สุดสำหรับรายการนี้อย่างแน่นอนผมได้ผ่านการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆและผมจะพยายามรักษามาตรฐานที่เล่นกับสโมสรและก็จะช่วยทีมชาติให้ได้มากที่สุดนะฟังแล้วค่อนข้างชื่นใจมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีกันบ้างครับคุณผู้ชม ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ตอนนี้ได้รับการจับตามองเป็นพิเศษนะครับพาเปิดมาก็เป็นทาง ส้มเช้งครับส้มเช้ง จนทานเข็มดีนะครับ รายงานเนี่ยซ้อมกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยกาตาร์นะครับ เมื่อวานลงสนามแต่ว่าเดี๋ยวโปรแกรมจะลงสนามวันเสาร์นี้เลยนะครับเจอกับเจ้าถิ่นนะครับ การซ้อมเนี่ยเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายเหมือนกันนะครับโดยนักเตะส่วนใหญ่มีอาการล้าเล็กน้อยนะครับส่วนบุคลีเหลมดีต้องพักการซ้อม1วัน นะเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะ โดยคนที่ออกมาเปิดใจในครั้งนี้ก็คือทรงชัยทองฉ่ำนะครับกองหลังทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน23ปีจากสโมสรชลบุรี กล่าวว่าเกมล่าสุดยังต้องแก้ไขเยอะครับเกมหน้าเราต้องพยายามทำให้ดีกว่านี้เกมรับเราต้องพยายามสื่อสารมากกว่านี้เราต้องคุยกันเยอะขึ้นเพราะบางคนก็ต่างภาษา ส่วนแนวการสร้างเกมขึ้นไปเราต้องเน้นตรงนี้เสมอเพราะเป็นคอนเซปต์ของโค้ชละการเจอกับทีมตะวันออกกลางพอผ่านเกมนี้ทำให้เรามีความพร้อมขึ้นแต่ก็ต้องปรับ อีกเยอะเกมกับตาต้าเรามองว่าเราเน้นเรื่องการทำให้ทีมพัฒนาขึ้นส่วนผลการแข่งขันเป็นเรื่องรองเรื่องสถิติการวิ่งถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็ไม่รู้ว่าตัวผมวิ่งได้เยอะขนาดนั้นก็เป็นเพราะจากแฟนบอลกำลังใจแฟนบอลหรือไม่นะ <laughs> ขณะที่นะครับกรณีของทีม U23 เนี่ย ถ้าไม่ไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชระก็คงไม่ได้นะโค้ชระเองเนี่ยพูดถึงควันหลงของทีมชาติไทย U23 ปีนะครับที่เสมอซาอุดิอาระเบีย2-2 ได้นะครับว่า เกมนี้นะครับก็มีช่วงหลายช่วงที่ทีมชาติไทยทำได้ดีและก็เล่นได้ตามคอนเซปต์และก็ยังมีอีกหลายจังหวะที่ต้องปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ต้องปรับก็คือการป้องกันลูกคอสจากด้านข้างรวมถึงลูกตั้งเตะและการประสานงานระหว่าง คู่กองหลังจริงๆแล้วต้องชมน้องๆด้วยที่สื่อสารกันได้ดีเราพูดถึงเรื่องการสื่อสารกันเสมอ และเรามีรูปแบบที่ต้องซ้อมด้วยกันและก็ได้ข้อมูลกลับไปศึกษาหลังจากรวมตัวคุยกันส่วนการกระตุ้นเนี่ยก็ต้องบอกให้น้องๆตั้งใจเล่นในรูปแบบที่เราได้เตรียมไว้และพยายามทำให้ดีที่สุด ส่วนการตัดสินเราไม่ต้องไปสนใจเราพยายามเล่นเกมของเรานะครับไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรก็สู้แบบจัดหนักจัดเต็มและเกมต่อไปเจอกับกาตาร์ก็ต้องดูฟอร์มเบื้องต้นแล้วก็มาสู้กันนะครับ ก็อยู่23 ปีเนี่ยจะเจอกับกาตาร์U23 ปีที่สนามอัลดูฮาอิลสเตเดียมนะครับ25 มีนาคม 2 นาฬิกานะครับคุณผู้ชมก็ได้ชมได้เชียร์ กันแบบเดือดเดือดมันๆอย่างแน่นอนนะครับนะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ โค้ชบอลโค้ชบิ๊กแชมป์10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับเกาะติดการฝึกซ้อม กันแบบยาวๆมันๆนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ